เพื่อน้อมแสดงความอาลัยยิ่ง พ่อแห่งแผ่นดิน พระบารมีอันแผ่ไพศาล มีหลักฐานที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า ระหว่างช่วงปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2520 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในที่ต่างๆ รวมระยะทางที่เสด็จพระราชดำเนิน ยาวไกลกว่า 100,000 กิโลเมตร และหลังจากนั้นยังเสด็จพระราชดำเนินติดต่อกันอีกร่วม 10 ปี ทั้งนี้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรของพระองค์ จึงกล่าวได้ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เดินทางยาวไกลที่สุด พระองค์หนึ่งของโลก และภาพที่ทุกคนต่างสำนึกในพระจริยวัตรอันงดงาม ที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อพสกนิกรของพระองค์ ก็คือ ทรงประทับนั่งพับเพียบ หรือประทับนั่งราบกับพื้นดิน โดยไม่เคยที่จะทรงถือพระองค์เลย น้อมศิระกราน กราบพระยุคลบาท เสด็จสู่ฟากฟ้าสุรลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้